ค่ะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาเพลงอะไรยังไงเอ่ย
ครับ ครับ ชื่อเพลงให้โลกนี้กอดเธอไว้นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Huggable ครับผม
อ่ะพูดถึงแรงบันดาลใจในการแบบแต่งเพลงนี้หน่อยเป็นยังไง
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ก็คือ จริงๆแต่งตอนปลายปีที่แล้วครับแล้วก็อยากจะปล่อยให้เร็วที่สุดแหละเพราะว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยอะไรดีๆหรือว่าสิ่งที่เคยคาดหวังไว้ครับผมก็เลยแต่งเพลงให้กำลังใจทุกๆคนครับผมที่
จริงๆตอนนั้นมันเป็นเพราะเราอยากให้กำลังใจตัวเองด้วยหรือเปล่าหรือว่าเห็นแบบรอบข้างหรือยังไง
ช่วงนั้นเห็นรอบข้างหนักกันหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นนั่งอยู่ร้านกาแฟแล้วก็เพื่อนสนิทที่เป็นบาริสต้าก็ พ่อเขาถูกงูกัด <laughs> ที่ราชบุรี
อืม
ก็เลย เขาก็เลยทิ้งร้านไว้กับเราแล้วเราก็นั่งเขียนเพลงในร้านกาแฟคนเดียวตอนนั้น
คือมันเป็นสถานการณ์ที่
ใช่ใช่มาจากการที่พ่อเพื่อนถูกงูกัด ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณพ่อเพื่อนนะที่วันนั้นถูกงูกัด
<laughs>
ใช่ใช่แต่เขาหายดีแล้ว
อ๋อหายแล้ว
ครับผมแต่ว่าทำให้เราได้มาเพลงหนึ่งแต่งเสร็จเร็วมากวันนั้นนะประมาณ10 15 นาทีอะก็คือแบบ
นั่นถือว่าเร็วเร็วมากๆนะ 15 นาที
เร็ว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 มากเร็วมากเพราะว่า มันเห็นชัดเลยว่าแบบเออเราอยากให้โลกนี้กอดเพื่อนเราไว้รวมถึงตัวเราด้วยทุกๆคน
หลังจากตอนแต่งเสร็จอะคนที่ฟังคนแรกคือเพื่อนหรือเปล่า
ใช่ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเพลงเนี้ยผ่านค่ายน่าจะให้ผ่าน เราก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกแต่ว่า ก็ลองดูครับสรุปว่าค่ายก็ให้รีบทำให้เร็วที่สุด ก็เลยเพิ่งมาปล่อยช่วงกุมภานี้ยังถือว่าไม่สายเกินไป
ไม่สายเกินไปยังได้อยู่อ่ะเป็นยังไงคะพอปล่อยแล้วเช็ค
ครับ
feedback หรือยัง
happy นะล่าสุดแม่ได้ฟังแล้วจากที่ตอนแรกปล่อยมาประมาณ2 week แม่ยังไม่รู้เลย
แม่ไม่ฟังเลย
แม่ยังไม่รู้เลยว่าปล่อยเพลง แม่บอกว่าปล่อยตอนไหนอะลูกซึ่งเราปล่อยมาแล้ว2 week <laughs> แต่ว่าแม่ยังไม่รู้แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วครับผม แล้วก็มีคนชอบมีคนรู้สึกว่าเออดีใจที่เราเขียนเพลงให้กำลังใจคนอื่นครับผม
เราได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะว่าคอมเมนต์ที่แบบเข้ามาเมนต์อาจจะแบบคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฮิวใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานบวกของทุกคน
ใช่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  มันคือพลังงานบวกแหละ ถ้ามันเป็นพลังงานบวกให้คนฟังมันก็เป็นพลังงานบวกให้ตัวเราด้วยครับผม
มีคอมเมนต์ที่ชอบที่สุดไหมแบบ
คอมเมนต์ที่ชอบเนี่ยก็ น่าจะเป็นเพลงนะก็คือขอบคุณที่เขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้ เรารู้สึก เรารู้สึกอยากใช้ชีวิตต่อนู่นนี่นั่นคือแบบเออเรา อืมมันมีคนที่รู้สึกแบบเราเยอะเหมือนกันหรือที่รู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เยอะเหมือนกันนะผมว่า
ตอนนี้ถ้าอยากแบบเพลงต่อไปอยากร่วม featuring เห็นว่าอยากแบบ featuring กับน้องๆ4EVE ด้วย
ใช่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 อยาก featuring กับน้องๆ 4EVE ถ้ามีโอกาสแต่ว่าน้องๆเขาไปไกลมากแล้ว
ถ้าเราจะต้องเขียนเพลงที่จะ featuring กับน้องๆเราวางไว้ไหมว่าเอ้ยอยากจะแบบเป็นแนวไหน
ถ้าเขียนเพลงให้4EVE อะครับอยากเขียนเพลงเศร้าสักเพลงหนึ่ง เพราะปีแล้วเขามีหยดน้ำตาเนาะ
ค่ะ อืม
ผมว่าเออมันมีอะไรที่แบบ น้องๆน่าจะถ่ายทอดได้ดี
หรือว่า
ในสิ่งที่เราเขียนอะไรเงี้ยครับ
เรามองว่าน้องๆเขาเหมาะกับเพลงเศร้า
ใช่ แต่ว่าเพลงสนุกเขาก็ทำได้
แต่เขาก็เต้นเก่งนะ
ใช่เขาเต้นเก่งนะแต่ว่าเพลงเศร้าเขาอะยังไม่ได้แบบมีเยอะมาก เราเลยแบบ อยากจะหาเพลงเศร้าให้เขาอีกสักเพลงหนึ่ง
วอนผู้ใหญ่อยากร่วมงานกับ4EVE ตรงนี้เลย
วอนผู้ใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ดูอยู่นะครับไปแต่งฟรีก็เอานะฮะเบ๊บภูมินะฮะเขียนเพลงได้ครับผม
เลยพูดมาแต่งฟรี
ถ้าเป็น4EVE แต่งฟรีครับผม โอเค